ไปต่อกับการเปิดตัวโครงการภาพยนตร์สั้นไทยนิยมเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ผู้กำกับภาพยนตร์และดารานักแสดงชื่อดังตบเท้ามาร่วมงานเปิดตัวรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์สั้นไทยนิยมในบ่ายวันนี้ที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยจัดขึ้นตามแนวทางหลักค่านิยม สิบสอง ประการผ่านการเล่าเรื่องในรูปแบบภาพยนตร์สั้น สิบสอง เรื่องมุ่งหวังให้คนไทยในประเทศนำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีสร้างคนดีในสังคมโดยจะจัดฉายเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษาให้ประชาชนได้ชมฟรีที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทั่วประเทศวันเสาร์ที่ หก ธันวาคมนี้เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไป
เราเชื่อว่าทุกคนนะคะที่อยู่ในโปรเจกต์นี้ค่ะรู้สึกภูมิใจที่ได้ทำให้ทำภาพยนตร์ขึ้นมานะคะเพื่อเฉลิมพระเกียรติให้กับในหลวงนะคะแล้วก็สิ่งที่ที่ดีมากในหนังเรื่องนี้นอกจากความตั้งใจในการทำภาพยนตร์ออกมาให้กับในหลวงแล้วเนี่ยมันมีมันสะท้อนถึงความเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ของของทุกคนนะคะแล้วก็ตรงนั้นว่ามันเป็นหนังที่ที่สมบูรณ์มากทั้งในแง่ของความคิดแล้วก็ production